สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ มาเด้อมา เป็นกำลังใจเสียหญ้ามันช่วยแม่เจ้ยนี่ทำไม หญ้า เต็มร่องหมดแล้ว ปลูกแล้วก็ต้องเทียหญ้า แล้วก็ถอนเมื่อวานก็ไปถอนมันนา แต่ไปเอาแรง มาดูมันสวน โอ้มันลุกหมดแล้ว นี่นะคะ เสียออกแล้วเมื่อกี้นี้ เสียออกแล้วมันก็งามเลยนะ ก็เป็นร่องๆแบบนี้แหละสวนมันสำปะหลัง เสียหญ้าออกแล้วมันก็งาม เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ย ตอนนี้ต้องเอาหญ้าให้ทันก่อน แต่ว่าน้ำมัน มันขังเนาะขนาดไร่ที่นี่อยู่ที่ถนนมันก็ยังมีน้ำขัง หญ้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มันมาเยอะตรงที่น้ำขังนี่แหละ น้ำขังที่ไร เยอะ ทำอย่างไรไหวเนาะ ต้องเอาอันที่ใหญ่ๆมันออกก่อน ที่เล็กๆเดี๋ยว เดี๋ยวออกที่หลัง ที่ใหญ่ๆมันออกก่อน มันจะไม่ทัน นี่ก็มันมีน้ำขังมันก็เลย ทำลำบากเนาะ นี่นะคะตอนที่ยังไม่ได้เอาหญ้าออก ต่อไปเราก็จะไป เอาหญ้าออกก่อน โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้ทำไรมัน ทำอะไรก็ ลำบากไปหมดเนาะ ไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ อืมเราก็ต้องเสียเอา ที่รกๆมันออกก่อน เอาลงล่องล่อง แต่ว่ามันมีน้ำนี่แหละ มันมีน้ำมันก็เลยลำบาก ถ้ามันไม่มีน้ำมันก็เสียง่าย ก็ต้องเอาออกจากมันซะก่อน ค่อยมาเอาออกทีหลัง ตามร่องๆเดี๋ยวเอาออกทีหลัง ให้หญ้าขึ้น มันขึ้นก่อน วิธีเสียหญ้าก็ ต้องเอาออก ที่มันอยู่ก่อน ไม่ใช่ว่าธรรมดาเด้ ขนาดใกล้ค่ำแล้วก็ยัง เหนื่อย เอาตรงที่มันรกออกก่อน มันก็แข็งนะ ฉีดมันเอาออกก่อน ที่ร่องๆเดี๋ยวก็ ทำอย่างอื่นเอา ให้มันลงไปถึง นี้ก่อน ไม่ใช่ธรรมดาเด้อทำสวนมันก็ หญ้าก็ต้อง เอาออกให้เตียน ถ้าหญ้ารกมันก็ไม่มีหัว ทำอย่างนี้ทุกวันเดี๋ยวมันก็หมด แต่มันก็เหนื่อยเนาะก็ต้องพักไปบ้างทำไปบ้าง มีน้ำขัง หญ้าก็เลยขึ้น ก็ต้องเสียให้ แถวนี้ออกก่อน แดดร่มลมตกแล้วก็ยังร้อนอยู่ ถ้ามันอยู่ใกล้เราก็ ใช้มือถอนเอา แล้วก็จะได้เอาต้นมันออก ต้องกลับข้าง ขนาดค่ำแล้วยัง เหงื่อเต็ม ก่อนชาวสวน ก็อย่างนี้แหละเนาะ ทำทุกอย่าง ขนาดนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ จะ เอาหญ้าออกแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ ไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้อีก อะไรก็ต้องได้ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่ก็ได้อยู่แต่มันได้ผลผลิตน้อย มันก็ต้องขุดออกเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ย เสียไปแค่ร่องเดียวก็เหนื่อยแล้ว พักไปเสียไปนะคะทำทุกวัน แต่บางทีก็ ทำไป ละเล็กละน้อย เพราะมันไม่ได้ทำแค่อย่างเดียว ทำแค่นี้ก็พักเหนื่อยนะ นี่นะคะ ได้มาเป็นร่องๆแบบนี้แหละ แต่ยังเหลืออีกเยอะอยู่ เสียออกแล้วก็สวยงามนะคะมันสำปะหลังก็ ถ้าเราใส่ปุ๋ยหน่อย หยอดปุ๋ยเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะสวย ทำไปทุกวันทุกวัน โอ้โห เหงื่อแตกพักๆเลยนะคะไอ้ทำทำการทำงานนี้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ